สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันทุกวันกับซีรีส์วาไรตี้ชีวิต ด้วยเรื่องราวที่หลากหลายสามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง ถ้อยคำสำคัญ สร้างสรรค์ชีวิตได้ ทุกท่านครับ มีผู้กล่าวไว้ว่าการมีวาจาดีเปรียบเสมือนมีมนตรา ครูบาอาจารย์ท่านก็สอนมาว่าทุกคำพูดนั้นมีพลัง ผู้ที่ใช้หลักในการดำเนินชีวิต ด้วยการสื่อสารแต่เรื่องราวที่ดี พูดถึงแต่สิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ มีมัธรสวาจา ใช้การสื่อสารที่สร้างสรรค์ สร้างความสุขให้กับผู้คนด้วยความจริงใจ มีความจริงจัง สิ่งที่ตามมาและปรากฏนั่นก็คือการเจริญเติบโตครับ มีหลายครอบครัวนะฮะ หลายหน่วยงานหลายองค์กร และก็หลายท้องถิ่น ที่ผู้คนนั้นใช้คำพูดไม่เหมาะสมครับ ใส่อารมณ์ในทุกการสื่อสาร ไม่ควบคุมบริหารหรือดูแลสติ ปราศจากสมาธิในการดำเนินชีวิต ผลกระทบที่ตามมานั่นก็คือความขัดแย้ง การมีปัญหากระทบกระทั่งความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ เกิดการทุจริตไม่ซื่อสัตย์ผิดศีลธรรมผิดจรรยาบรรณไม่มีคุณธรรมไม่มีจริยธรรมครับ ความเสียหายจึงตามมามากมายมหาศาลนัก แต่หากทุกคนให้ความสำคัญกับถ้อยคำที่จะใช้ โดยใช้หลักการนั่นก็คือ รวบรวม เรียบเรียง ร้อยเรียง แล้วเล่าเรื่องครับ การรวบรวมนั้นก็คือรวบรวมเนื้อหาที่เราจะพูดที่จะสื่อสารที่จะบอกกล่าวไปยังผู้คนสังคม การเรียบเรียงหมายถึงว่าการมาลำดับความสำคัญก่อนหลังของสิ่งที่จะพูดให้เกิดความชัดเจนนะครับ ไม่มีภาษาขยะ ไม่มีเรื่องราวที่ไร้สาระ ไม่มีสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ต่อมาก็คือร้อยเรียงก็คือให้เกิดความไพเราะจับใจน่าฟังนะครับ ฟังแล้วมีสัมบัติสำนวนมีความสนอหูนะครับ ต่อมาคือเล่าเรื่องครับ การขึ้นต้นตื่นเต้นตรงกลางกลมกลืนตอนจบจับใจครูบาอาจารย์สอนมานานแสนนานนะครับ ในทุกหลักสูตรการพูดมีสิ่งนี้ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่จะทำให้ให้ผู้ฟังนั้นเกิดความนิยมชมชอบ เกิดความประทับใจ รู้สึกสนใจ มีความเข้าใจและแน่นอนครับท้ายที่สุดก็อยากจะตัดสินใจ ดังนั้นครับ ถ้อยคำจึงมีความสำคัญในการสื่อสารมากๆนะครับ เพื่อสร้างสรรค์ให้ชีวิตนั้นเกิดการเจริญเติบโตก้าวหน้าได้จริง หลักการใช้ถ้อยคำที่สำคัญเขาจึงบอกว่า หากคำนั้นนะฮะที่จะใช้ต้องไม่ทำร้ายความรู้สึกใครๆ คำคำนั้นฟังแล้วต้องเกิดแรงบันดาลใจ คำคำนั้นต้องสร้างความรู้สึกที่ดีได้ คำนั้นไม่สร้างการลบหลู่ดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามหรือก้าวร่วง คำนั้นสามารถสร้างองค์ความรู้ เปรียบประดุจดั่งเป็นข้อมูลเป็นแนวทางที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในสังคม คำนั้นสามารถสร้างความจดจำให้กับผู้คนได้ดังนั้นทุกๆท่านครับขอกลับมาทวนว่าทุกครั้งที่จะสื่อสารยิ่งเป็นทางการแล้วล่ะก็การรวบรวมเรียบเรียงร้อยเรียงแล้วใช้หลักการเล่าเรื่องสำคัญขอทวนนะฮะรวบรวมเนื้อหา เรียบเรียงความสำคัญร้อยเรียงให้เกิดความไพเราะแล้วเล่าเรื่องให้เกิดการตื่นเต้นนะครับขึ้นต้นตื่นเต้นตรงกลางกลมกลืนตอนจบจับใจนะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกกับทุกๆท่านว่าคำพูดของเรานั้นเป็นได้ทั้งน้ำมนต์และน้ำกรด ทุกการสื่อสารสร้างได้ทั้งครูโค้ชและก็ศัตรู การมีวาจาดีจึงเปรียบเสมือนมีมนตราคำพูดของเราเป็นได้ทั้งดอกไม้และปลายมีดด้วยเหตุนี้ครับทุกถ้อยคำจึงประโยคจึงประกอบนะครับมาจากพยัญชนะสระวรรณยุกต์เหนือสิ่งอื่นใดคือจิตใจและอารมณ์ของผู้พูดครับที่จะนำพาสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาผสมผสานประกอบกันขึ้นเป็นถ้อยคำวาจาประโยคเรื่องราวบทความที่จะสื่อสารและส่งมอบให้กับผู้คนในสังคมแบบสร้างสรรค์ได้ ผู้ฟังทุกท่านครับ การเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปัน ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญทางสังคมที่จะทำให้มีความสุขในวงกว้างโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อพี่น้องชาวไทยได้รับแนวทางวิถีทางซึ่งสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้กับชีวิตส่วนตัวครอบครัวและสังคม ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ